สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสาน by Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ หมอดูชื่อดังอย่างเช่นหมอปลาย เคยพูดเตือนแล้ว ภัยพิบัติ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระบุเดือนชัดเจน แต่ไม่มีใครเชื่อ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อจากนี้ไป เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วย วันนี้ย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ เคยให้คำเตือนแล้วในเรื่องของภัยพิบัติ ยักษ์ลุกขึ้น สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมบอกวิธีเตรียมรับเบอร์ เตือนชัดเจน ระวังเดือนมีนาคม ขอย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกายี่สิบแปดนาที ทีมข่าวไทยนิวออนไลน์ได้มีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษแบบเจาะจงลึกกับหมอปลายพรายกระซิบ ผู้ซึ่งเป็นที่รู้จักในวงกว้างถึงญาณหยั่งรู้ และคำทำนายที่มักสร้างความสนใจอยู่เสมอครับ จากรายการดังกล่าวนะครับก็มีการพูดคุยอย่างเป็นกันเองและละเอียดในวันนั้น หนึ่งในประเด็นสำคัญที่ถูกหยิบยกขึ้นมาคือเรื่องราวของภัยพิบัติ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนยังเฝ้าระวัง และติดตามอย่างใกล้ชิด จะขอย้อนกลับไปฟังบทสัมภาษณ์ครั้งนั้นอีกครั้ง เมื่อทบทวนคำทำนาย ที่หมอปลายได้เคยกล่าวไว้ถึงสถานการณ์ความไม่สงบ ภัยพิบัติธรรมชาติ หรือเหตุการณ์ใดๆที่ควรต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในปีนี้ โดยจะนำเสนอรายละเอียดที่หมอปลายได้เปิดเผยไว้อย่างตรงไปตรงมา เพื่อให้ทุกคนได้ร่วมกันพิจารณา และก็เตรียมพร้อมรับมือกับทุกความเป็นไปได้ ที่อาจจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ในคลิปสัมภาษณ์หมอปลาย ได้ให้รายละเอียดถึงเรื่องภัยพิบัติ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อนักข่าวถามว่า ปีนี้เป็นจุดเริ่มต้นของโลกแตก ในมุมมองของพี่ปรายมองว่าจริงไหม หมอปรายพรายกระซิบได้ตอบว่า จริงๆมันก็เริ่มมาพักใหญ่แล้วนะ มันเริ่มมา สองถึงสาม ปีที่แล้ว เริ่มตั้งแต่มีสึนามิทีทีแถวญี่ปุ่น แถวนิวซีแลนด์ ช่วงนั้นคือเตรียมตัวแล้ว ภูเขาไฟระเบิดสามอย่างนี้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เราจะเห็นเยอะขึ้น นักข่าวได้ถามว่าแล้วประเทศไทยของเรามีโอกาสไหม หมอปรายพายกระซิบก็ได้ตอบว่า ดูไว้ตั้งแต่ก่อนเข้าปีใหม่ แผ่นดินไหว แลนสไลด์บ้านถล่ม โครงเสาไม่ดีมาจากการเช็คการไหวของพื้นข้างล่าง พวกนี้มันเริ่มเกิดแล้ว ก็น่าจะเริ่มเห็นในช่วงเดือนมีนาคม แล้วยังเตือนเรื่องน้ำท่วม ฝนตกหนัก รอการระบายหลายอาทิตย์ท่านผู้ฟังครับ หมอปรายพรายกระซิบนี่ได้บอกอย่างชัดเจนว่า เขาบอกว่าตั้งแต่ก่อนเข้าปีใหม่ จะมีแผ่นดินไหว แลนสไลด์บ้านถล่ม โครงเสาไม่ดีมาจากการเช็คการไหวของพื้นข้างล่าง นั่นก็คือแผ่นดินไหว พวกนี้มันเริ่มเกิดขึ้นแล้ว ก็น่าจะเริ่มเห็นในช่วงของเดือนมีนาคม ก็จริงครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม แล้วก็ยังเตือนอีกว่า ให้ระวังน้ำท่วม ฝนตกหนัก รอการระบายหลายอาทิตย์ ทีนี้ผมได้รวบรวมครับคำทำนายเรื่องของภัยพิบัติ โดยพระอริยสงฆ์ของไทย คำตอบจากพระอาจารย์เกษมครับ ซึ่งในบทความได้เขียนเอาไว้ว่า คำถามนี้ถามเรื่องเนื่องจากเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เวลาสองทุ่มกว่าๆเกือบสามทุ่ม หลวงปู่พูดเปรยๆว่า อีกสามปีหรือข้างหน้าจะขาดแคลนน้ำ เพราะน้ำจืดจะไม่มี มีแต่น้ำเค็ม ที่ไหนมีการแก้ไขก็จะมีน้ำพออยู่กันได้ ประมาณนี้ ซึ่งผู้เขียนเองก็เคยสงสัยเล็กน้อยก็เลยพูดคุยกับเพื่อนๆ คนโน้นคนนี้ เพื่อนคนหนึ่งเลยบอกให้ตั้งคำถาม ถามหลวงปู่สิ คนที่อยากรู้คงมีเยอะ เราจึงได้คำถามไปห้าข้อ แล้วก็ได้ไปถาม เวลาดึกๆหลังสามทุ่มหลวงปู่ก็ตอบหนึ่ง เฉพาะกับเหตุการณ์ครั้งนี้ มีรายละเอียดเรื่องนี้ในพระไตรปิฎก เล่มไหนหน้าไหนหรือเปล่าคะ ส่วนเหตุการณ์ภัยพิบัติอื่นหนูได้อ่านพระไตรปิฎกตามหัวข้อที่วัดคัดลอกมาแล้ว หลวงปู่บอกว่า คำทำนายฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศลเหตุภัยพิบัติมันมีมานานแล้ว และมันก็ยังคงมีอยู่เรื่อยๆมาไปมาไปเป็นธรรมดาธรรมดาของมัน ไม่ถึงขนาดในหนังเรื่อง สองพันสิบสอง ที่มันเวอร์แบบนั้นหรอก สอง ขาดแคลนน้ำด้วยสาเหตุอะไร หลวงปู่ได้ตอบว่าเพราะน้ำจืดไม่มีมีแต่น้ำเค็ม เครื่องกรองน้ำเค็มเป็นน้ำจืดเดี๋ยวนี้ก็มี ที่ประเทศบาเลน แต่พอถึงเวลามันใช้ไม่ได้หรอก คงเป็นเพราะสนามแม่เหล็กโลกมันแปรปรวน ระบบไฟฟ้าขัดข้องไปทั่วโลกอันนี้ก็น่าคิด ข้อสาม และพระอาจารย์พอจะบอกรายละเอียดเพิ่มเติมได้หรือไม่คะว่า ท่านเห็นอะไร และอย่างไรบ้าง ผู้ช่วยอ่านคำถามบอกว่าเริ่มวิตกละ หลวงปู่ก็ได้ตอบว่าไม่ต้องกังวลว่าจะตายหรอกได้ตายแน่ๆแหละ คนเราเมื่อหมดอายุไขก็ต้องตายด้วยกันทุกคน สี่ เรื่องอื่นๆนอกจากแถวน้ำหนาวพออยู่ได้ไหมคะเช่นกรุงเทพนครปฐมอเมริกาเหนือ หลวงปู่บอกว่า เอเชียตะวัน เอเชียใต้ทั้งทวีปอยู่ได้หมด ที่ไหนมีการแก้ไขก็อยู่ได้ อุทิศบุญต่างๆนานาเกิดปัญหาอะไร ก็ให้ค่อยๆแก้ไขไป ผู้ช่วยถามคำถามของหลวงปู่ว่ามีคนรอดเยอะไหม หลวงปู่ก็บอกว่ารอดเยอะมากแล้วก็ตายเยอะมากเช่นเดียวกัน ห้า ผู้ถามถามว่าหนูและครอบครัวถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างเคร่งครัด พอจะช่วยได้ไหมคะ หลวงปู่บอกว่าตอบไปแล้วประมาณนี้ ไฟเสียงคำตอบของพระอาจารย์เกษม วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ต่อมาเรามาฟังในเรื่องของคำเตือนจากปู่อินตาทิพย์เขาตำแยอายุร้อยเก้าปี ปู่บอกว่าภัยพิบัติจะเกิดตามหนังสือพุทธทำนายไว้ จะแรงบ้างหรือจะเบาบ้างขึ้นอยู่กับว่า ครูบาอาจารย์ได้ช่วยไว้หรือไม่ แต่ปลายปีต่อเนื่องกันเหตุการณ์จะรุนแรงมาก ด้วยเหตุสามอย่าง หรืออย่างไรอย่างหนึ่งประการแรก บ้านเมืองจะลุกเป็นไฟหากละสังขาร ประการที่สองพายุจะถล่มเมืองไทยและอื่นๆ ประการสามน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สุดในโลก และหลายประเทศจะต้องเกิดเหมือนกัน จะรุนแรงไปเรื่อยๆ ผู้คนจะตายมากเป็นประวัติการณ์ ผู้คนจะเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรที่นั้นๆ ปัจจุบันนี้ผู้คนไม่มีศีลธรรม ไม่ละอายแก่บาป เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ไม่ใช่กรรมของใครๆ แต่นี่คือวัฏจักรของโลก บ้านเมืองเจริญขึ้น แต่จิตใจมนุษย์เจริญลง ยิ่งการสมสู่มนุษย์ต่อกันเดี๋ยวนี้ ไม่เลือกผัวเลือกเมียหรือลูกหลาน นี่แหละกาลียุค ตามคำทำนายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธโคดม เหตุดังกล่าวจะเบาและสิ้นสุดลง ผู้คนจะรอดพ้นจากภัยพิบัติ คือผู้ที่ดำรงอยู่ในศีลธรรม กตัญญูต่อบิดามารดา ละอายแก่บาป จงเป็นผู้รู้ในกิเลส และผู้ตื่นในกิเลส สุดท้ายก็ไกลจากกิเลส ภัยพิบัติที่จะเกิดเมืองไทย จะมีการเตือนภัยล่วงหน้า จากในหลวงของเราและท่าน สหธมิกธรรม สาโรธพูดแบบภาษาธรรม พระองค์ใดในหลวงและคุณสมถมิมีการสื่อสารผู้ดูแลมนุษย์ในโลกนี้ จะบอกกล่าวล่วงหน้าให้ผู้คนเตรียมตัวหนีจากภัยที่จะเกิด ส่วนเส้นทางหลบหนีปู่บอกว่าผู้คนจะหนีมุ่งหน้าไปถนนมิตรภาพ และรถจะติดมาก ผู้คนต่างแย่งกันโกลาหลน่าดู และสุดท้ายหางแถวจะหนีไม่รอดนั่นเอง สระบุรีตั้งที่องค์พระนั่งสูง ตรงนั้นแผ่นดินจะยุบตัวลง เพราะข้างล่างเป็นบ่อน้ำใต้บาดาล ส่วนถนนที่พอจะรอดได้กมิน นครราชสีมา นครนายก หรือเส้นทางอื่นๆที่ไม่ใช่มิตรภาพ แต่ส่วนมากผู้คนจะเลือกเส้นทางมิตรภาพมาก เพราะไปได้ทั้งเหนือและอีสาน ขอเตือนไม่จำเป็นต้องไปอีสานอย่างเดียว ภาคเหนือก็ไปได้ ปู่บอกแล้วเตือนแล้ว จะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมของเขา แต่ผู้ที่ปฏิบัติธรรมส่วนมากจะรอด แม่บอกอย่างนี้ มนุษย์จากตัวใหญ่ลงมาถึงตัวเล็ก จะกำลังเปลี่ยนแปลงจากเล็กไปหาใหญ่เรื่อยๆ สังเกตจากลูกหลานจะเริ่มสูงใหญ่กว่าพ่อแม่แล้ว และค่อยเป็นค่อยเปลี่ยนไปตลอด หลวงปู่อิน เมพบพระผู้มีอภิญญา มีฤทธิ์มาก ท่านฝากเตือนมาว่า เวลาของโลกมนุษย์เหลือน้อยแล้ว ก่อน สองพันห้าร้อย เหตุการณ์นี้เป็นพระผู้มีอภิญญาฤทธิ์ ลูกศิษย์เรียกท่านว่าหลวงปู่ประเสริฐ หลวงปู่ประเสริฐนี่ท่านมีอภิญญาสูง มีฤทธิ์มาก ผู้เขียนใช้นามตัวเองว่าเม เห็นมากับตาหลายครั้ง และก็ลูกศิษย์ก็เห็นมาหลายคน ใครเคยประสบด้วยตนเอง ช่วยมาบอกด้วย มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับอภิญญาของหลวงปู่ เพราะมันเยอะพิมพ์ไม่ไหว แต่จะเล่าเรื่องวาระสุดท้ายของโลกมนุษย์ ผู้เขียนไปพบท่านมีไม่นานมานี้เอง ไปกับกลุ่มเพื่อนของคุณพ่อ วันนั้นไปกันราวสิบคน พวกเราก็นั่งรถตู้ แล้วก็ผู้เขียนนั่งรถตู้จากกรุงเทพเวลาแปดนาฬิกา กว่าจะถึงสำนักสงฆ์ของท่านก็เกือบเที่ยงวัน เส้นทางวกวนเหมือนเขาวงกต เพราะสำนักสงฆ์อยู่บนเขาสูง แถวนั้นเรียกว่าลำพญากลาง สูงจากพื้นดินมาก เพราะทุกคนในรถตู้นี่รู้สึกหูอื้อทุกคน พอไปถึงก็ยังไม่พบท่านหรอก เพราะท่านอยู่ในกุฏิด้านหลัง ซึ่งห้ามไม่ให้ใครเข้า สภาพของสำนักสงฆ์เรียบง่าย มีกุฏิสองหลัง มีวิหารเล็กๆหลังหนึ่ง มีโรงครัวเล็กๆหนึ่งหลัง มีห้องน้ำราวสิบห้อง ทั้งหมดมาจากเงินจากผู้บริจาคของผู้ที่มากราบท่านทั้งสิ้น เพราะหลวงปู่ท่านเคยเล่าให้ลูกศิษย์ฟังว่า ก่อนมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่พ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสอง มาตั้งแต่ที่นี่ยังเป็นป่าอยู่เลย ยังไม่มีอะไรเลย มีแต่ป่าทั้งนั้น พอท่านอยู่ไปก็มีผู้คนไปกราบไหว้ รวมคนที่ไปกราบท่านจนถึงปัจจุบัน ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนคน แล้วหลวงปู่ท่านก็จะเดินลงมา แล้วตรงมาที่กลุ่มของผู้เขียน หลวงปู่ท่านอายุน่าจะประมาณแปดสิบปี รูปร่างสูงสง่างาม น่าจะสูงเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร ดูท่านใจดี ลักษณะการเดินของท่านสูงส่งมาก เดินสง่างาม น่าเลื่อมใสอธิบายไม่ถูก น้ำเสียงที่นุ่มนวลท่านบอกกับทุกคนว่า เอาล่ะนะ ถึงเวลาที่ฉันจะบอกเรื่องสำคัญแล้วนะ ทุกคนตั้งใจฟังให้ดี แล้วไปเตือนผู้คนและคนอื่น ท่านก็เริ่มเทศนาว่า แท้จริงประเทศไทยและทุกประเทศทั่วโลก น่าจะพบกับความหายนะครั้งใหญ่ จากภัยพิบัติธรรมชาติใหญ่ ซึ่งผู้คนต้องตายเกือบหมดโลก ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อย แต่ที่มันไม่เกิดก็เพราะว่า มีพระผู้ทรงฤทธิ์หลายท่านรวมไปถึงเทวดา ผู้ที่รักษาโลกมนุษย์ช่วยกันอธิษฐานจิต ให้เหตุการณ์ผ่านพ้นไปก่อน ซึ่งในความเป็นจริง มันได้แค่เลื่อนออกไปเท่านั้น ยังไงเหตุการณ์ภัยธรรมชาติใหญ่ และความหายนะครั้งใหญ่จะต้องเกิดขึ้นแน่นอน นับตั้งแต่เวลานี้พศนี้ แรงอธิษฐานมันหมดกำลังลงแล้ว และจะไม่สามารถอธิษฐานเลื่อนได้อีกแล้ว ต่อจากนี้ไป ภัยธรรมชาติและความหายนะครั้งใหญ่ จะค่อยๆปรากฏตัวเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น โดยเริ่มทีละน้อยเป็นต้นไป จะค่อยๆทวีคูณความรุนแรงขึ้นสารพัดภัยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหว พายุภูเขาไฟระเบิด น้ำทะเลสูงท่วมแผ่นดิน หมู่เกาะทั้งหมดจะจมใต้ทะเลทั้งหมด และก็สารพัดอย่างจะประดังประเดเข้ามาทุกอย่าง จะจบสิ้นก่อนปีพศที่มนุษย์ ที่ศีลไม่ครบ จะถูกภัยธรรมชาติใหญ่ฆ่าชีวิตทั้งหมด และชีวิตที่รอดชีวิตนั้นมีไม่กี่คนเท่านั้น
ท่านผู้ฟังครับ
และคนที่รอดชีวิตส่วนมากจะเสียสติไปเลย
สร้างความตื่นตระหนกไม่น้อย
เพราะตกใจกับเหตุการณ์แบบสุดชีวิตหลวงปู่บอกเอาอย่างนี้ละกันนะ
นะครับเมื่อเกิดแผ่นดินไหว ที่ประเทศพม่า
คนจะตายกันเกือบหมดโลกเลยแต่ประเทศไทยจะเหลือมากที่สุด
ส่งผลมายังประเทศไทย ทำให้ตึกสูงในกรุงเทพมหานคร
คือรอดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
พังลงต่อหน้าต่อตา
ของประชากรไทย ไปคำนวณกันเอาเองพูดง่ายๆ
ท่ามกลางความวุ่นวายและข่าวสารที่ต้องติดตามชนิดนาทีต่อนาทีนั้น
ตายเกือบหมดประเทศนั่นแหละ จะเหลือแค่คนที่มีธรรมจริงๆเท่านั้น มนุษยชาติจะเข้าสู่ยุคใหม่ เรียกว่ายุคศิวิไล เนื่องจากคนไทยจะเหลือมากที่สุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปประเทศไทยจะได้เป็นมหาอำนาจ เป็นศูนย์กลางของโลก เมื่อเข้าสู่ยุคศิวิไล ผู้คนยุคนั้นจะเปลี่ยนทัศนคติ ในการดำเนินชีวิตใหม่ทั้งหมด ในยุคนั้นผู้คนจะไม่สนใจเงินทองอีกเลย แต่จะมาแข่งขันในเรื่องการบำเพ็ญบุญกุศล ท่านว่า เวลาของโลกมนุษย์มันเหลือน้อยแล้ว เหตุการณ์มันกำลังจะมาถึงแล้วนะ จะทำอะไรก็รีบทำ เลิกใช้ชีวิตแบบโง่เขลาเบาปัญญาเสียที สิ่งที่จะติดตัวเราไปมีเพียงบุญกับบาปเท่านั้น จำไปบอกต่อๆกันนะลูกหลาน ขอให้เอาชีวิตรอดให้ได้ ฉันก็มีเรื่องจะบอกเท่านี้แหละเจริญพร ทุกคนก็กราบท่านด้วยความกลัวใจวิววิวอย่างบอกไม่ถูก ตอนจะกลับ ผู้เขียนก็ขอถ่ายภาพของหลวงปู่มาให้เพื่อนในเว็บไซต์ดูซะหน่อย แต่ ทางสำนักสงฆ์ติดป้ายไว้ว่าห้ามถ่ายรูป ก็เลยไม่ได้เอาลงมา ชาวพุทธทุกคนทราบดีว่าพุทธศาสนาจะมีอายุ ห้าพัน ปี แต่นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นอยู่ที่ ในวันภัยพิบัติคนที่จะรอดชีวิต จะต้องมีศีลมีธรรมจริงๆเท่านั้น ไม่ใช่ทุกคนจะรอด ต่อมาเป็นคำทำนายของหลวงปู่สวง หลวงปู่สวง กล่าวไว้ว่า ถ้า สองพันห้าร้อย เป็นต้นไป หางหน้ากวาดน้ำให้โลกมาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว กำลังจะกวาดน้ำขึ้นมาล้างโลก จะเกิดน้ำท่วมใหญ่ คนไม่ดีไม่มีศีลจะล้มตายมาก ส่วนคนดีมีศีลธรรม จะอยู่รอดปลอดภัยได้ ท่านผู้ฟังครับ ความเชื่อในเรื่องของคำทำนาย ก็ไม่ได้หมายความว่าให้ท่านเชื่อ ให้ท่านฟังไว้หู ฟังหูไว้ก่อน หากท่านเชื่อ แล้วทำตามก็ไม่ได้ผิดอะไร ทีนี้เรามาทำความรู้จักครับ หลายคนยังบอกว่า แผ่นดินไหวที่มันเกิดขึ้นนี้เกิดได้อย่างไร เรามาทำความรู้จักรอยเลื่อนสกาย สาเหตุของแผ่นดินไหวในเมื่อวานที่เกิดขึ้น ทำความรู้จักรอยเลื่อนสกาย รอยเลื่อนที่มีพลังที่ถูกขนานนามว่า ยักษ์หลับกลางเมืองพม่า และเป็นสาเหตุของแผ่นดินไหววันนี้ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากเหตุการณ์เกิดแผ่นดินไหวที่เมียนมา ขนาด แปดจุดสอง ความลึก สิบ กิโลเมตร จุดศูนย์กลางอยู่บริเวณประเทศเมียนมา ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอปางมาผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประมาณ สามร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร สำหรับสาเหตุแผ่นดินไหวเกิดจากรอยเลื่อนสกาย ทำให้รู้สึกสั่นไหวในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานคร ก่อนหน้านี้มูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ เคยให้ข้อมูลเกี่ยวกับรอยเลื่อนสกายว่า เป็นรอยเลื่อนที่มีพลังมีความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร วางตัวอยู่แนวทิศเหนือใต้ผ่านกลางประเทศเมียนมา โดยถูกขนานนามว่า ยักษ์หลับกลางเมืองพม่า เกิดขึ้น และเคยเกิดแผ่นดินไหวตั้งแต่ขนาด สองจุดเก้า ถึง เจ็ดจุดสาม ประมาณ สองร้อยแปดสิบ ครั้ง เป็นการชนกันระหว่างเปลือกโลกอินเดีย เข้าชนยูเนเซีย ทำให้เกิดรอยเลื่อนสกายเป็นรอยต่อของแผ่นดินเปลือกโลกเก่าที่ยังเชื่อมกันไม่สนิทดี จึงทำให้มีการเชื่อมหรือขยับตามไปด้วย ทำให้เกิดแผ่นดินไหวนั่นเอง